สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันทิดาชาแนลทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี บ้านแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านจ้า วันนี้นะคะเราได้รับภารกิจ <laughs> ได้รับภารกิจของช่างพรนะคะ ให้เห็นอย่างแน่วันนี้ต้องตามไปดูกันค่ะ แล้วก็อ่าเป็น เป็นงานที่ท้าทายพอสมควรนะคะ <laughs> เก็บไปสามศพ <laughs> เก็บศพไปสามศพไปดูกันค่ะ ว่าเป็นจังไดเนี่ยสวัสดีช่างพรนะคะ อันนี้เป็นเครื่องซักผ้าที่เอาลงมาจากบนบ้านนะคะ หรือว่า โอ้ไม่ใช่ เป็นตัวที่
ไม่ใช่ตัวที่อยู่ในครัว
เอาตัวที่อยู่ในครัวที่หนู
ฝาปิดด้านล่างมันมันมันขาดขาดอยู่
อ๋อ
มีหนูตายข้างในด้วยนะ เอาไปกินละ
เออดอ
เหม็นเลย
ปิดจมูกไว้เด้อเบิ่งพี่น้องขาดหมดเลย ต้องซ่อมนะคะ เป็นบ้านหนูไปซะแล้ว <laughs> ฟาดเอาหอดอีหยังเข้ามาอยู่ข้างในบุญเหรอพี่น้อง
น่าจะฝาปิด
หืม
น่าจะฝาปิดด้านล่าง
บนเนื่องมาจากไม่มีฝาปิดด้านล่างแบบนี้ใช่ไหมคะ
แกงเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดดูตะแกรงด้านล่าง
ด้านล่างตรงนี้ใช่ไหมใต้สุดเลยใช่ไหม
ใช่
ด้านนี้ตรงนี้ไม่มี
ยังมีรูปิด
ต้องต้องหามาใส่แหละเนาะ
ปกติมันมีมานะ
แล้วมันอยู่ไหนล่ะไม่รู้ <laughs> โอ้มันเหมือนมึง
แต่ตัวที่ยกมาจากน้ำมันมี
อ๋อตัวนี้อยู่ข้างล่างอยู่แล้ว
อ๋อไม่ต้อยไม่ต้อยมาจ่อยังน่ะ
มีคนมันขีบออก
ข้างหนูนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้แหละเต็มๆเลย
<laughs>
นะ
สายไฟก็ขาดเบิดกระยอนนี่ก็มีแต่ขี้หนู
นะครับ ครับ สำคัญพื้นข้างล่างนะ
จำจำเพราะว่ามันอั่นบ่อั่นมันบ่
มันพื้นข้างล่างนะ
เป็นข้างล่างนั่นเด้พี่น้อง
อ่ะข้างล่างนะ
โซโวอยู่นั่น
อ่าปกติ
มันต้องมี
มันจะมีแผ่นไปต่อระวังหัวแรงหน่อยนะครับ
จ้ะ
มันต้องมีแผ่นปิดรูในตัวหนึ่ง
อ่าฮะ
แต่ทีนี้มันไม่มี น่าจะแกเสียบไฟไว้แล้วก็หนูเข้ามาตรงนี้แหละน่าจะช็อตหนูตายพอตายข้างล่างสองตัวที่ที่ถ่ายให้ดูในภาพนี้
อืม อืม อืมฮึ
ตายข้างล่างสองตายในนี้หนึ่งตัว
เพราะว่ามันปั่นบ่ได้
ตายอยู่ข้างล่างตรงนี้สองอยู่ในถังอีกตัวหนึ่ง
ตาย
แต่ว่ามันปั่นบ่ได้หั้นแหล้วติ
น่าสิกัดสายไว้แล้วกันบัดนี้สายไฟเข้ามา
อืม
วางยากันเอง หนูวางยากันเองไฟช็อตตายสาม
ไปปิดคลิปก่อนคลิปเฮ็ดแนวกินแต่ว่าบ่ได้
จ้ะแม่ กัดขาดเบิด บอดบ่เป็นหยังแม่นบ่
ไม่ได้สาย ต้องได้สายใหม่แล้วก็รีเซ็ตใหม่
โอ้แม่น โอ้ มันเข้ามากัดถึงข้างในเลยนะจ๊ะ
ขาดหมดแล้วแหละ
อืม เบิ่ง
บ่ได้กลับบ้านดอกข้อยมื้อ
<laughs> ภารกิจ ยังไม่เสร็จนะคะ ต้อง เลื่อนกำหนดการเดินทาง <laughs> เดี๋ยวบ่พูดละ
กลางคืนคือสิบ่
กลางคืนบ่ขับรถดอกพี่น้องรถอั่นบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือเพิ่น
คือสิมีอุปสรรคกลางคืนบ่ครับอันตราย ทางกับทาง ก่อสร้างหลายโพด
อืม
ไปสบายสบายเช้าออกแต่เช้าดีกว่า
เสร็จ เช็คจากตรงนี้แล้วทำอะไรอีกบ้างคะ ติด
นั่นดิ นั่นไงลูกบิดห้องน้ำบอสอีกตัวหนึ่ง
อืม อ๋อติดลูกบิด
อ่าที่ลูกบิดเพิ่ม
ใส่ลูกบิดประตูห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง ห้องอาบน้ำน้อง อืม งั้นไปเอากระดาษแอลกอฮอล์มาให้พ่อเช็ดมือก่อนไป
อือฮึ เก็บอันนั้นฝากคุณอะไรข้างนอก
ตอนนี้ก็ เก็บรายละเอียดอยู่นะคะ อ้ายเราต่อสายไฟซ่อมสายไฟอิหยังเรียบร้อยแล้วก็ เก็บรายละเอียด เทปพันสาย
บ่ได้เปลี่ยนชื่อใหม่อีกเนาะ
เปลี่ยนชื่อว่าจั่งใด
แสงทองฟินแลนด์เซอร์วิส
<laughs>
ว่าไปทั่วเนาะ
อันนี้ก็เก็บรายละเอียดแล้ว เรียบร้อยด้านนี้นะจ๊ะ
ฟิลเตอร์
ฟิลเตอร์ต้องเอาไปล้างก่อนเบิ่งตันเลยจ้ะ ฟิลเตอร์กรองน้ำ
ทำเป็นเรื่องธรรมดา
แล้วก็มีงานเพิ่มมาอีก <laughs> ไปติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้น้องเอ <laughs> น้องเอบอกเมื่อคืนอาบน้ำหลายซั่นอาบน้ำหนาวหลาย <laughs> มันคืออะไร
กอง อันนี้คือขี้นังเงีย
<laughs> บันเอิ้นขี้นางเงีย <laughs> โอ้คือ
ล่างยังแบบนะครับ
ฝุ่น แล้วก็กอง
จอบข้าวแล้วก็ ปิดฝาล้างก็ยกไปที่ตรงนี้ต่อ
อือฮึ เดี๋ยวสิยกเครื่องซักผ้าซอยเราก่อนนะคะ <laughs> ผู้ซอยสร้างเนาะ
ก็จะหาเรื่องมาใส่ที่หลัง
เอาตะแกรงอิหยังล่ะ ไปลักตะแกรงตู้ลำโพงพ่อใหญ่สัน <laughs>
ไม่ใช่แกงลำโพงคือจุบันเอาให้ดิ
อือฮึ กันหนูอ่ะ
ไม่เป็นไรมันต้องมีที่ปิดมันปิดไม่ได้หรอกมันเข้าอีก
ตอนนี้ก็ กำลังทดสอบ การทำงานของเครื่องนะคะ สั่ง ทำความสะอาดถังล้างถัง ดูดน้ำปกติ ยังบ่ทันปิดฝา ฝาน็อตยังยังบ่ปิด อันนี้เป็นตัวที่เอาลงมาจากข้างบน
นี่เป็นห้องน้ำก่อน
เอาลงมาจากห้องน้ำนะคะ เอามาแทน
ตัวนี้มันมีฝาปิดแล้วไง
เอามันมีฝาปิดข้างล่าง หนูก็เลยเข้าบ่ได้ ก็เลยบ่บ่บ่เป็นอิหยัง
ตัวนี้ปกติอยู่ในห้องน้ำก่อนไง
อืม ปกติสิอยู่ในห้องน้ำเทิงบ้านเรานะคะ ตัวนี้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาไว้ท่านี้เหรอ อันนี้ปกติซักผ้าของเราไม่ได้ซักผ้า
อืม อาหารแลงค่ะพี่น้อง ขอบคุณยายทวดนะคะ แบ่งอันแหนมเนืองนะคะแหนมเนืองอ่าหมู่ของบอสบิ๊กนะคะ เอามาจากอุดรของฝากนะคะยายทวดว่าแบ่งไปกินกล่องหนึ่งลูก ขนมเทียนแก้วค่ะ นี่ น่ารักน่ารักนะคะแหนมเนือง วิธีแหนมเนืองนะคะ เป็นของฝาก โอ้โหแพ็คอย่างดีเลยค่ะพี่น้อง ก็จะมีแหนมนะคะห้าไม้ เครื่องเคียงนะคะ อยู่ด้านล่าง โอ้เพิ่นเฮ็ดแพ็กเกจดีอ่ะ นี่นะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นผัก เลิศเลิศเลิศขอบคุณยายทวดขอบคุณบอสบิ๊กขอบคุณเพื่อนบอสบิ๊กด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามากินแหนมเนืองกันนะคะ กินแหนมเนืองด้วยกันนะจ๊ะ มีอะไรบ้างเอ่ย แป้ง
เอาบ่ มาครับมาเอา
เครื่องเคียงก็จะมีมะม่วงนะคะ มะม่วง กล้วย พริก กระเทียม แตงกวา
ขออนุญาตใส่
ตอนนี้พ่อเรากำลังหยิบอยู่ใส่อยู่
ใส่มือหยิบครับ
น้ำจิ้มนะคะ เพิ่นจะมีไห่หวานแล้วก็ถั่วแล้วก็ เอ่อ เป็นพริกนะคะ ผสม นี่แหนมเนืองนะคะ
ปกติก็จะซ่อนตักเลยพี่น้องแต่ว่ามันซ่อนมันตักยากก็เลยหยิบเลยขออนุญาตหยิบเลย
โอ้เขาใส่มือกินนี่แหละแหนมเนืองก็เลย
อืม
มีผักแพรวผักหอมหูแมวผักสลัด
มาอาจารย์สัน พันลำ
มาพันเบิงเป็นแนวใด
มันจะเดียวกันกับพยาบาลซื้อใหม่วะ
อืม
คือกันนั่นล่ะ
อืม
คือไงก็เหมือนนะ
อืม
ตามตัว
อืม
เป็นแนวใด
ปืนไก่
บอกบ่ได้ครับ
อืม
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 แก้ว
เอาทางนี้
ส่วนจานขาวกับจานสันกินแล้วว่าบ่ถนัดปานใดว่าซั่น
ผมไม่ค่อยกินไม่ค่อยเป็นอะไร
อื้อหือกินบ่ค่อยเป็นพะนะ กินแหนมเนืองมันต้องมีผักนะคะ
ครับแพ้ใช้น้ำร่องครับ
ผักแพรว ผักมะนาวตัวนี้
อืม
<laughs> แซ่บๆนำกันจ้าบอกคือ
ซื้อซื้อผักหัวหน้า
เอาคำใหญ่เต็มปาก
สาวเลยเถอะ
ผักหัวหน้า
ซื้อผักหัวหน้าค่ะ
ซื้อผักหัวหน้า
<laughs>
นี่ผักหัวหน้า
ผักหัวหน้าด้วยนี่ ผักแพรว
ติดเครื่องท่าน้ำอุ่นนี่เลยมาทั้งเดียวอยู่
เอเดโทรมาอยู่หั่นโทรกลับคืนบ่รับแนวใดบุท่านได้โทรกลับ
เครื่องมือ เครื่องมือยุคเก่าอยู่หางน้ำ
กองอยู่ไหนของน้ำพุ่นเดียวท่านได้ติดเอเลว่า
อาบน้ำอุ่นมันกันอุ่นแต่ตอนอาบ
<laughs> มามาพี่น้องกินแหนม ภารกิจที่สอง โอ้สาม <laughs> ติดเครื่องทำน้ำอุ่น นี่ช่างพรกำลังติดตั้งสายดินอยู่นะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ใช่ บ่มีสายดินอันตราย ยันมาทางดิน ทองแดงอย่างดี แม่นดินบ่ล่ะ แม่นอยู่ดอกเว้ย
ดินแจม
โอเค ระบบน้ำเสร็จแล้ว
ระบบน้ำนะคะ เสร็จแล้วเสร็จไอแล้วอะ
เหลือแต่ไฟ
<laughs> ระบบน้ำพร้อมแล้วนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นก็ทำงานปกติ
วาย
หรือเปล่า <laughs> ต้องเช็คก่อนนะคะ
รอรอไฟเข้าก่อนแป๊บนึง
รอเช็คก่อนนะจ๊ะ อันนี้เป็นดินจากไซเพาะ
ที่เราเจาะนี่
อ๋อ
ล้างฝุ่นออกก่อน
จ้ะ
เทสระบบน้ำน้ำได้
อือฮึ
แต่ตอนน้องเอเอาไอ้ ไอ้ ซื้อฝักบัวมาให้
อ๋อ
มันก็จะแรง
ตอนนี้ก็อาบแบบนี้ไปก่อน <laughs>
อันนี้มันอาจจะ
ถ้ายังไม่เสร็จก็เปิดน้ำลงถังได้
อือฮึ
ให้มันอุ่นในถัง
เราฝักบัวมาติดตรงนี้จ้า
อ่าฮะ โอเค
เดี๋ยวไปเตือนไฟก่อน เตือนไฟปั๊บ
อันนี้คือติดไฟเรียบร้อย อ๋อ
ใช่ละ
ถือคู่ด้วย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ อุ่นแล้ว เมื่อกี้ลองแล้ว มีคนบอกว่าช่างพรอเนกประสงค์นะใช่ไหม
ว้าว ตอนนี้ยังไม่มีฝักบัว
โอเคค่ะ วันนี้เสร็จสรรพภารกิจเรียบร้อยนะคะ <laughs> จากภารกิจค่ะ
เช้าเอ้ยบ่ายบ่ายเที่ยง
<laughs> บ่ายสอง <laughs>
ซ่อมเครื่องซักผ้า
อืม
มันซ่อมแล้วต่อสายพี่น้องหนูกัดขาดเบิด
หนูกัด
ย้ายติดตั้งสายใส่ลูกบิด
อืม
ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น
ของน้องเอ
เรียบร้อย
โอเค เรียบร้อยภารกิจ ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ครบทุกภารกิจ
ที่ให้การติดตามรับชมนะคะ
ตอนนี้เริ่มเสียเนกประสงค์แล้วพี่น้อง มีมีข่าวไว้ว่าเสียอิหยังเกาะ
<laughs> ส่งหลังคา
สมัคร <laughs> ยากระจก อุ้ยมาสั่งว่า
<laughs> ได้หมดครับ ได้หมดถ้าสดชื่น ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมนะคะ
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้
พบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณที่ให้การติดตาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย